New Say Hello โฟร์ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่ วันนี้กันต่อนะครับนะ Fly with English ป .สี่ หน้าที่ หกสิบสอง นะครับเขาบอกว่า listen นะครับให้ฟัง and และนะครับให้ draw lines นะครับให้ขีดเส้นนะครับนะคำว่า draw lines line แปลว่าเส้น draw แปลว่าขีดแปลว่าวาดนะครับให้ลากเส้นนั่นเองนะครับเช่นคำว่าแซมอ่าไม่ใช่คำว่าแซมเช่นคนชื่อแซมนะครับกำลังเล่นฟุตบอลเด็กนะครับชื่อแซมเล่นฟุตบอลในคลิปเสียงนะครับคือเขาเล่นฟุตบอลอย่างระมัดระวังนะครับก็ขีดมาที่คำว่า carefully ให้นักเรียนฟังคลิปเสียงก่อนนะครับคุณครูมีคลิปเสียงมาด้วย
Track
seventy-three. Page sixty-two. Listening. Listen and draw lines. Number one is the example.
Number one.
Now, Sam, do you run a lot?
No, Doctor Snow, not much.
Do you play football?
Uh, yes, Doctor Snow.
Well, you have to be careful when you play football then, Sam. You may hurt your knee again.
Number two.
All right, Sue, your broken leg is really getting better.
That's great, Doctor Snow.
Yes, it is. But please don't run yet. You may walk on it a little, but not too much, and not too quickly too.
OK, Doctor Snow. I'll try to do that.
Number three. Yes, May. Do you know the answer?
Mister Lee, it's thirty-two.
Pardon? I didn't hear you, May. Please speak loudly.
Could you say that again, May?
The answer is thirty-two.
That's right. Thank you, May. Number four.
Max, I'm playing badminton with Mister Lee tomorrow.
Mister Lee's a very good player.
Yes, he is, and I can't play very well.
You'll have to, Bill. Do you want to practice now, Bill?
Yes, please, Max. I have to play well tomorrow.
Number five.
OK, Max, it's Mister Lee's birthday. Let's surprise him.
All right. How?
He's teaching us this afternoon. Quickly, climb in through the window when he isn't looking. Do it quietly.
Sam, Sue, May.
โอเคครับผมนะ ในคลิปเสียงนี้นะครับ คุณครูก็ไปหาโปรแกรมในการแปลมาเป็นตัวหนังสือนะครับนะก็นำมาช่วยนักเรียนได้เลยนะครับนะเพราะว่าปกติแล้วคลิปเสียงนั้นถ้าเกิดคนที่ทักษะการฟังไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็จะไม่รู้เรื่องนะครับนะแต่คนที่จะพี่พอที่จะมีทักษะในการฟังก็จะแปลออกนะครับ แต่คุณครูถือว่าทักษะการฟังนี่เป็นทักษะที่ยากกว่าการอ่านการพูดการเขียนอีกนะครับนะ ดังนั้นคุณครูก็เลยนำมาเขียนให้นักเรียนด้วยนะครับ คลิปเสียงเมื่อกี้นะครับ number one ข้อที่หนึ่งนั้น now ตอนนี้แซมคนชื่อแซมนะครับ พูดพูดคุยกันกับดรสโนนะครับดรสโนถามว่า do you run a lot แซมเธอวิ่งเยอะหรือเปล่า run วิ่งนะครับ a lot มากมาย do นะครับขึ้นต้นด้วย verb to do ก็เป็นประโยคคำถาม แซมก็เลยตอบว่า no ดรสโนไม่หรอกดรสโนผมไม่ได้วิ่งเยอะ not much นะครับวิ่งไม่มาก Do you play football ดรสโนถามว่าแล้วเธอเล่นฟุตบอลหรือเปล่า แซมก็บอกว่าเออ yes ดรสโนเออใช่ครับผมดรสโนผมเล่นฟุตบอล Well ดรสโนก็อุทานขึ้นมาบอก you have to be careful นะครับ เธอต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะลูกนะ When you play football เมื่อคุณเล่นฟุตบอลนั้นนะครับแซม you must hurt your knee again เดี๋ยวนะครับนะ อาจจะทำให้หัวเข่าของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บอีกครั้งนะครับนะ เพราะตอนนี้เธอบาดเจ็บหัวเข่าอยู่ประมาณนั้น ดังนั้นเมื่อเราไปดูภาพนะครับ ก็ขีดมาที่คำว่า carefully เพราะตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องคำขยายกริยาหรือคำคุณคำ adverb นะครับนะทั้งหมดนี้เป็นคำ adverb นะครับ slowly อย่างช้าๆ badly นะครับ อย่างแย่อย่างไม่ดีอย่างร้าย loudly นะครับ อย่างเสียงดัง well ดีนะครับ quietly อย่างเงียบๆ carefully อย่างรอบคอบอย่างระมัดระวัง และก็ quickly อย่างรวดเร็ว ดังนั้นมาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สอง alright Sue ถูกต้องแล้ว Sue Your broken leg is really getting better อาการนะครับเท้าหักของเธอนั้น is really getting better ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ That's glad โอ้ นั่นดีมากๆแล้วดรสโนเป็นคนพูดนะครับ บอกว่า yes it is ซูก็เลยตอบว่าใช่ครับ ใช่ค่ะ ซูเป็นผู้หญิงนะครับนะ But please don't run yet แต่ดรสโนบอกว่า แต่ว่าเธอนะครับนะอย่าไปวิ่งเลยนะครับนะ เพราะถึงแม้จะอาการดีอยู่ก็ยังไม่ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าไปวิ่งเลย You may walk on it a little ให้เธอสามารถเดินแม้กระทั่งเดินนะครับนะก็ให้เดินแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ You may walk on it a little นะครับคือเดินนิดๆหน่อยๆอย่าเดินเยอะ But not too much นะครับนี่เห็นไหมครับ แต่อย่าเดินเยอะ and not too quickly too แล้วก็อย่าเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะครับนะ เดินเร็วก็ไม่ได้นะครับ นอกจากวิ่งแล้ว โอเค ด็อกเตอร์ Snow ซูก็รับปาก I will try to do that ฉันจะพยายามในการที่จะกระทำแบบนั้นนะครับ Try แปลว่าพยายาม do แปลว่าทำ that แปลว่าแบบนั้น นั่นก็คือพยายามเดินอย่างช้าๆนั่นเองนะครับ จะไม่เดินไว แล้วก็เรื่องวิ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ต้องวิ่ง ดังนั้นซูก็จะคู่กับคำว่า slowly นะครับ นักเรียนก็ลากเส้นไปที่คำว่า slowly เห็นไหมครับ คุณครูเฉลยอย่างละเอียดเลยนะครับ เพียงแต่คุณครูไม่ขีดให้นะครับ นี่คือสไตล์ของคุณครูนะครับ เพราะต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับนะ ขอขอบคุณนะครับนะคุณปลาป๋อง อะไรสักอย่างนะครับนะกดถูกใจให้เยอะเลยนะครับ ปลาป๋องบนดาวพลูโต ขอบคุณมากครับ ไปข้อที่สามต่อครับผม Yes May ใช่เลยครับ May Do you know the answer? May เธอรู้คำตอบหรือเปล่า มิสเตอร์ลีเป็นคนถามนะครับ เมย์ก็เลยตอบว่า it's thirty-two นะครับในคลิปเสียงนะครับ ตอบแบบเบาๆ เสียงแหบๆว่าคำตอบคือ สามสิบสอง Pardon นะครับมิสเตอร์ลีบอกว่าขอโทษนะ Pardon แปลว่าขอโทษนะครับ เหมือนกับคำว่า excuse me นะครับนะคำว่า pardon I don't hear you May May นะครับมิสเตอร์ลีบอกว่าฉันไม่ได้ยินที่เธอพูด Please speak loudly ให้พูดดังๆหน่อยนะครับนะมิสเตอร์ลีบอกอย่างนั้น You say that again ให้คุณพูดคำนั้นนะครับนะคำว่า สามสิบสอง เนี่ย อีกครั้งหนึ่งเมนะครับเอ่ยชื่อด้วย The answer is thirty-two เมย์ก็พูดใหม่เลยเสียงดังฟังชัดเลยว่า The answer is thirty-two คำตอบคือ สามสิบสอง ค่ะ That's right มิสเตอร์ลีบอกว่า โอ้ ถูกต้องแล้ว นั่นคือถูกต้องแล้ว Thank you ขอบคุณมากเมย์ดังนั้นคุณครูก็ทำเป็นตัวแดงให้แล้วนะครับ ข้อที่สามก็ลากเส้นภาพของเมย์ไปยังคำว่า loudly นะครับ นี่นะครับ loudly ก็ลากไปที่คำว่า loudly โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ Max นะครับนะ I am playing badminton with Mister Lee tomorrow. Max พรุ่งนี้นะครับ ประโยคเป็น present continuous present continuous คือประธานบวก is am are บวก verb ing แต่มีคำว่า tomorrow อยู่ด้วย ซึ่งแปลว่าพรุ่งนี้ ดังนั้นพรุ่งนี้ฉันกำลังเล่นแบดมินตันพรุ่งนี้แปลอย่างนี้ไม่ได้นะครับ จะไปแปลว่ากำลังไม่ได้ ต้องแปลว่าจะเลยนะครับนะ เพราะว่ารูปของ present continuous นั้นแปลได้สองอย่างนะครับนะแปลว่ากำลังกระทำกำลังเล่นแบดมินตันกับแปลว่าจะ เพราะในที่นี้เมื่อเมื่อมีคำว่า tomorrow อยู่ให้เราแปลว่าจะนะครับ ฉันจะเล่นแบดมินตันกับมิสเตอร์ลีพรุ่งนี้ Mister Lee is a very good player. Mister Lee นั้นเป็นผู้เล่นเทนนิสนะครับเล่นแบดมินตันนะครับที่เก่งมากๆนะครับ very good. Yes, he is. ใช่เลยหล่อนเขาเล่นเก่งมากๆ And I can't play very well. แต่ฉันเองนั้นไม่สามารถเล่นได้ดีนะครับไม่สามารถเล่นได้ดีหรือไม่สามารถเล่นได้เก่ง You will have to, Bill. อันนี้อีกคนหนึ่งที่คู่สนทนานะครับ พูดให้กำลังใจบอกว่าบิลเธอต้องพยายามนะ You will have to have to แปลว่าต้อง ต้องในที่นี้ก็คือเธอต้องพยายามนะ ต้องสู้ให้ได้ประมาณนั้น Do you want to practice now, Bill? นะครับก็คือคนที่จะไปเล่นกับมิสเตอร์ลีนั้นก็คือบิลนะครับแม็กเป็นคนพูดนะครับนะแม็กบอกว่าบิล you คุณนะครับนะ want ต้องการ practice now ต้องการที่จะฝึกซ้อมนะครับ practice ฝึกซ้อมหรือฝึกหัดนะครับ now ตอนนี้ใช่หรือไม่นะครับเราขึ้นต้นโดยคำว่า do แม็กก็เลยตอบว่า บิลนะครับก็เลยตอบว่า yes please Max ใช่เลยนะครับนะฉันอยากจะเรียนตอนนี้แม็กซ์แม็กอาจจะเป็นคนสอนให้นะครับนะเพื่อที่จะให้ไปเล่นกับมิสเตอร์ลี I have to play well tomorrow. และแล้วบิลนะครับก็พูดขึ้นมาว่า have to นะครับเป็น phrasal verb phrasal verb ก็คือกริยาวลีนะครับ แปลว่าต้อง ฉันต้องเล่นให้ดีในวันพรุ่งนี้นะครับบิลพูดอย่างนั้น ดังนั้นข้อนี้นะครับ ข้อที่ สี่ ก็ให้ลากเส้นไปยังคำว่า well นะครับ บิลลากเส้นไปยังคำว่า well นะครับ โอเคนะครับ และไปข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายครับ โอเค Max โอเค Max it's Mister Lee birthday. วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของ Mister Lee. Let's surprise him. Let's อย่างนี้ย่อมาจาก let us นะครับนะ let us นะครับนักเรียนอย่าไปย่อมาจาก let is let was อะไรไม่เกี่ยวนะครับ let us นี่ตัว u นะครับตัว u เขียนใหม่ดีกว่าตัว u เขียนกับเมาส์ออกเป็นตัว v ได้แล้ว Let us surprise him แปลตามตัวอักษรแปลว่าพวกเราไปทำให้เขาแปลกใจเถอะนะครับถ้าแปลตามตามตามคำศัพท์นะครับนะแต่ถ้าแปลเป็นไทยแปลว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเซอร์ไพรส์ <coughs> ตัวจริงครับ ไปเซอร์ไพรส์คุณครูนะครับมิสเตอร์ลีเป็นคุณครู เราไปเซอร์ไพรส์ท่านกันเถอะนะครับแปลว่าอย่างนั้น Let us surprise him เพื่อนก็เลยว่า alright นะครับโอเคงั้นเราไปเซอร์ไพรส์ท่านกัน how แล้วเราจะทำแบบไหนดีเซอร์ไพรส์แบบไหนดี He is teaching us this afternoon. He is teaching นะครับนะก็แปลว่าจะนะครับ ท่านจะมาสอนพวกเรานะครับในบ่ายนี้ ดังนั้น quickly นะครับ พวกเราต้องรีบกระทำอย่างรวดเร็วเลยนะครับ Climb in through the window ปีนไปทางหน้าต่างนะครับนะ When he isn't looking ปีนในขณะที่คุณครูไม่ทันได้มองนะครับนะ Do it quietly แล้วเราก็ปีนปีนอย่างเงียบๆนะครับอย่าให้ท่านได้ยิน ปีนเข้ามาทางหน้าต่างเพื่อที่จะเอาเค้กวันเกิดอะไรมาเซอร์ไพรส์ท่านอย่างนั้นเองนะครับ ความหมายไม่ได้หมายถึงว่าปีนหนีออกจากห้องนะครับ ปีนจากข้างนอกเข้ามาในห้องเรียนทำเซอร์ไพรส์คือความคิดของเด็กๆนะครับนะ ก็แปลตามคำศัพท์ ดังนั้นข้อห้าข้อสุดท้ายนี้ก็ให้ตอบคำว่าอ่า quietly นะครับนี่นะครับ quietly นะครับ แม็กนะครับนะก็ขีดไปคู่กับคำว่า quietly นะครับปีนมาอย่างเงียบๆแล้วนี่คือคำแปลนะครับนะคุณครูแปลให้ตัวใหญ่แล้วก็ในหน้าเดียวมันไม่พอนะครับเดี๋ยวคุณครูขึ้นให้ถึงข้อสี่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็นักเรียนดูนะครับสำหรับคนที่ยังแปลไม่ค่อยถนัดสามารถที่จะหยุดคลิปดูได้นะครับ แล้วไปต่อนี่นะครับนะข้อสี่ข้อห้านะครับนี่คือสไตล์การสอนของคุณครูนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมกดดวงใจให้ในช่องทีทีถึงแปดร้อยแปดดวงนะครับนะขอบคุณมากๆเลย จบหน้าหกสิบสองครับไปต่อ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ